Welcome to Turbo Car วันนี้เรากำลังพาคุณเข้าสู่โลกของตำนานที่แท้จริงอย่าง 2025 Toyota Land Cruiser รถที่ไม่ได้เป็นแค่ SUV ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความทนทานและความหรูหราที่เงียบสงบรุ่นปี 2025 นี้มีความลับมากมายที่หลายคนยังไม่ทันสังเกต ตั้งแต่ภาพลักษณ์ภายนอกไปจนถึงจิตวิญญาณภายในที่ยังคงความเป็น Land Cruiser อย่างแท้จริง ทันทีที่คุณมองเห็น 2025 Toyota Land Cruiser คุณจะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ ดีไซน์ดูแข็งแกร่งหนักแน่นและมั่นคงทุกเส้นสายถูกออกแบบมาเพื่อบอกว่า รถคันนี้พร้อมเผชิญทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่หรือเส้นทางทุรกันดาร มันไม่พยายามอวดโฉมแต่กลับดึงดูดสายตาด้วยความน่าเกรงขามแบบเงียบๆ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวที่ปลอดภัย วัสดุทุกจุดถูกเลือกมาอย่างตั้งใจ ให้ความหรูหราแต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์ Land Cruiser เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสมบูรณ์แบบ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกตัดออกไปอย่างน่าประทับใจ แต่ผู้ขับยังคงรับรู้ถึงพลังของรถได้ตลอดเวลา หัวใจของ 2025 Toyota Land Cruiser คือขุมพลังที่พัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงจุดเด่นด้านความอึดและความเชื่อถือได้ การตอบสนองของเครื่องยนต์นุ่มนวล มั่นคงและเต็มไปด้วยแรงบิดที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเร่งแซงบนทางหลวงหรือไต่ทางชัน รถคันนี้ให้ความรู้สึกมั่นใจแบบไม่ต้องพยายาม นี่คือความลับของ Land Cruiser ความเก่งที่ไม่ต้องอวด สมรรถนะออฟโรดยังคงเป็นจุดแข็งสูงสุด ระบบขับเคลื่อนและระบบช่วยเหลือต่างๆทำงานอย่างชาญฉลาดปรับการยึดเกาะถนนโดยอัตโนมัติในเสี้ยววินาที โคลนทรายหินหรือเส้นทางลื่นทุกอย่างดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับรถคันนี้ ช่วงล่างถูกออกแบบมาให้รับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ผู้ขับรู้สึกว่าไม่มีเส้นทางใดที่น่ากลัวเกินไป เทคโนโลยีภายในถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานจริง ระบบหน้าจอและการเชื่อมต่อใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนระบบความปลอดภัยทำงานเหมือนผู้ช่วยเงียบๆคอยดูแลรอบด้านโดยไม่รบกวนการขับขี่ ทุกอย่างสะท้อนแนวคิดของ Toyota ที่เชื่อว่าเทคโนโลยีควรช่วยเสริมไม่ใช่แย่งความสนใจ สิ่งที่ทำให้ 2025 Toyota Land Cruiser โดดเด่นอย่างแท้จริงคืออัตลักษณ์ของมันรถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคน แต่สร้างมาเพื่อคนที่เข้าใจคุณค่าของความทนทาน ความน่าเชื่อถือและความสง่างามที่ไม่ต้องส่งเสียงดัง นี่ไม่ใช่แค่รถใหม่แต่มันคือการสืบทอดตำนานที่ยังคงแข็งแกร่ง และพร้อมพาคุณไปได้ไกลกว่าที่เคยขอ